ครับมาดูสมเด็จ เนื้อก้นโคกกันแตกลายงานะครับ ผมเอาออกจากกรอบแล้ว <coughs> มาถ่ายทำให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับดูกันก่อนนะครับ เก่า ทันยุคถึงยุคหรือเปล่า นะครับดูกันก่อน เดี๋ยวดูในภาพรวมกันก่อนนะครับดู เม็ดแดงทำไมใหญ่นักนะครับ พระองค์นี้ นะครับ แตกลายงานะครับ ถ้าคนชอบแตกลายงาก็ว่าสวยนะครับแต่ บางท่านบางคน อาจจะไม่ชอบนะครับพระแตกลายงานะครับสมเด็จแตกลายงา บางคนก็ชอบเนื้อละเอียดบางคนก็ ชอบแตกลายงา นะครับ ผมเอาออกจากกรอบให้ดูนะครับให้ดูจะๆเลยนะครับ ดูแตกร้าว เก่าหรือเปล่าทันยุคหรือเปล่านะครับ สมเด็จอยู่ข้างในนี่ลึกนะครับ แต่พื้นข้างนอกนี่ สูงนะครับนี่สูง นะครับ แต่ที่องค์พระนี่ต่ำนะครับ ซุ่มใหญ่เลยนะครับ ดูไหล นะครับ ตัวนี้ ออกนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็กแกกกแกกเลยผมเอาออกนะครับออกนานแล้ว ออก 4-5 ปีแล้ว นะครับ ผมจะให้ดูด้านหลังนะครับจับดูด้านหลัง นะครับ เนี่ย สมเด็จ เขาจะ ไม่แตกด้านหลังนะครับ ไม่ว่าของเซียนใหญ่ก็แล้วแต่ไม่แตกข้างหลังเขาทำแตกแต่ข้างหน้านะครับ เดี๋ยวผมก็จะขยายข้างหลังให้ดูใหญ่ๆหน่อยจะขยายได้ไหม โทรศัพท์นะครับไม่ใช่กล้องนะครับ สุดแล้ว นะครับ องค์นี้มีเม็ดนะครับ มีเม็ด แปลกๆนะครับ นี่เม็ดนะครับนี่ ถ้าดูเอากล้องดูมันจะ ขาวๆมันกับเม็ดเงิน นะครับ เม็ดนี้นะครับ ไม่ใช่ดินนะครับไม่ใช่ดินใช่หิน ตัวนี้เป็น ขาวเป็นเม็ดเงินเลยนะครับเป็นเม็ดเงิน นะครับ นะครับ ดูกรอบตัดนะครับ ตัวนี้ แดงแตกออกนะครับ แตกออก เป็นคมเลยนะครับคม แตกรายงา แตกออกนะครับ ด้านนี้ก็เป็นรู นะครับตัวนี้เม็ด ขาวๆเม็ดอะไรไม่รู้นะครับ จะขาวไปหาเหลียงนะครับ ตัวข้างหน้าตรงริมนี้เป็นเม็ดแดงเลยนะครับเม็ดแดง เม็ดแดงนะครับ ตัวนี้ก็เม็ดแดงยาวตรงหัวนี่ก็ใช่เม็ดแดง นะครับ ดูแตกดีครับ แตกเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะครับ ถ้า คนไหนชอบก็ ว่าสวยนะครับ คนไหนไม่ชอบแตกลายงาก็ว่าขี้เหร่ ไม่สวย นะครับ ไม่รู้ถึงยุคหรือเปล่านะครับ แล้วผมจะขยายขยับอีกทีหนึ่ง ครับให้ดูจะๆเลยนะครับ ซอกแขนลึก นะครับ แต่ดูดีนะครับ แต่ไม่รู้จะถึงทันยุคหรือเปล่านะครับ ผมดูแล้วก็ไม่ใหม่นะครับไม่ใช่ใหม่ เพราะว่าอยู่กับผมก็10 กว่าปี20 ปีนะครับ ผมก็70 กว่าแล้วนะครับ อยู่กับผม20 ปีถึงนะครับ ลูกชายก็40 กว่า นะครับ ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกัน นะครับ พิมพ์ถูกต้องไหมครับ ขอบคุณครับที่ดูที่ชมกันขอบคุณครับ